BTS CHANNEL สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็มีซีรีส์จีนย้อนยุคใหม่ล่าสุดมารีวิวให้กับคุณผู้ชมและท่านสมาชิกให้ได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะมีชื่อว่าปรมาจารย์พยัคฆ์กระเรียนค่ะหรือชื่อภาษาอังกฤษว่า Tiger And Crane เป็นซีรีส์แนวแฟนตาซีแอคชั่นลึกลับชวนให้ค้นหาปริศนาที่ซ่อนอยู่ไม่ว่าจะเป็นที่มาของตัวละครหลักในเรื่องบูแอคชั่นที่จัดหนักจัดเต็มความสนุกปนฮาที่มาครบการดำเนินเรื่องที่ชวนน่าติดตามข้อกำลังภายในห้ามพลาดค่ะ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะนำแสดงโดยเจียงหลงค่ะรับบทฮู่จือหนุ่มกำพร้าที่ไม่รู้ชาติกำเนิดของตนทายาทพยัคฆ์ขาวกระล่อนแต่จิตใจดีมีคุณธรรมชอบช่วยเหลือผู้ที่ทุกข์ยากมีพลังสีทองควบคุมเปลวเพลิงค่ะอาวุธข้างกายคือหอกวัชระ จางหลิงเฮ่อรับบทฉีเสี่ยวเสียนค่ะปรมาจารย์หัวหน้าค่ายขาวนักปราบปีศาจแห่งแคว้นฝูหลงบุตรชายคนโตของปรมาจารย์ชีอูจีเป็นหนุ่มหน้านิ่งเย็นชารักความสะอาดมีอาจารย์ผู้เฒ่าอยู่ข้างกายคอยช่วยเหลือยังมีร่างแฝงในกายมีพลังวิเศษไม่ธรรมดาค่ะ หวังอี้เหวินรับบทเจ้าซินถงคุณหนูตระกูลเจ้าสาวสวยหน้าหวานผู้เชี่ยวชาญศาสตร์แห่งทวนที่แอบปลอมตัวเป็นชายไปท่องยุทธภพเพื่อล่าปีศาจอาวุธคู่กายคือทวน เฉินโยวเหวยรับบทหวังอี้เชียนนะคะองค์ชายหนุ่มหล่อจากแคว้นเซียนอีมายังเมืองหลวงเพื่อสมัครเป็นนักปราบปีศาจหาเลี้ยงชีพด้วยการแต่งนิยายขายอาวุธคู่กายคือก้อนอิฐสีขาว ปรมาจารย์พยัคฆ์กระเรียนนะคะบอกเล่าเรื่องราวในอดีตที่มีเหล่าปีศาจนั้นออกมาเข่นฆ่าผู้คนล้มตายจำนวนมากเพื่อปกป้องความสงบสุขของใต้หล้ากลุ่มนักปราบปีศาจนำโดยปรมาจารย์ฉีอูจีจึงรวมตัวกันขึ้นเขาเตียนเฟิงซึ่งเป็นดินแดนกำเนิดปีศาจเมื่อจักรพรรดิปีศาจถูกกำจัดแต่ทว่าเลือดของจักรพรรดินั้นกลายเป็นทะเลเพลิงทำให้แผ่นดินนั้นถูกแบ่งออกเป็น3แคว้นได้แก่ฝูหลงเสวียนอี่และจี้หลุนเพื่อยับยั้งทะเลเพลิงค่ะนักปราบปีศาจทั้ง3แคว้นนั้นจึงทำสัญญาเป็นพันธมิตรกันใช้มุกชาติสร้างค่ายกลหมื่นลี้ขัดขวางไม่ให้ทะเลเพลิงนั้นกล้ำกายเข้ามาในแคว้น500 ปีต่อมาค่ะแคว้นฝูหลงหนึ่งใน3แคว้นใหญ่ได้รับข่าวว่ามุกชาตินั้นเกิดแตกร้าวประมุขแคว้นจึงมอบหมายให้ฉีเสี่ยวเสียนทายาทปรมาจารย์ฉีอูจีนักปราบจักรพรรดิปีศาจเป็นผู้ออกตามหามุกชาติเม็ดสุดท้ายที่ยังหลงเหลือในแคว้นฝูหลงแต่ทว่าเขาถูกคู่จือเด็กหนุ่มกำพร้าจอมกระร่อนที่แอบขโมยมุกชาติระหว่างเดินทางกลับเสี่ยวเสียนตามหาฮู่จือเข้าไปในหมู่บ้านที่กำลังโดนไฟไหม้จากฝีมือของปีศาจดูดเลือดเขาได้พบกับฮู่จือและเจ้าซินถงสาวสวยผู้เชี่ยวชาญศาสตร์แห่งทวนที่กำลังตามล่าปีศาจดูดเลือดอยู่เช่นกันฮู่จือเมื่อรู้ที่มาที่ไปของมุกชาติจึงคืนมุกชาติให้กับเสี่ยวเสียนแต่ทว่ามุกชาตินั้นกลับถูกปีศาจดูดเลือดนั้นกลืนเข้าไปอีกทั้งยังใช้เวทควบคุมคนในหมู่บ้านเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปเสี่ยวเสียนจะนำมุกชาติกลับมาได้หรือไม่ก็ต้องไปลุ้นกันต่อในซีรีส์ปรมาจารย์พยัคฆ์กระเรียนนะคะสามารถรับชมได้ทางแพลตฟอร์ม iQIYI ค่ะ